โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Stepford County Railway นะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาซื้อสายใหม่กันนะฮะ หลังจากที่เราเก็บแต้มไปนะฮะ ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะฮะ ก็คือซื้อ Airlink ได้แล้วนะฮะ งั้นเรามาซื้อ Airlink กันเลย ไป เราจะซื้อเป็นขบวนที่เป็นคลาสที่เดี๋ยวนะแป๊บนึง เป็นคลาสสามสามสองนะครับ หรือว่าอันนี้ดีตอก ตอก เอาสายไหนดี อันอันนี้ไม่เอานะเพราะว่ามันเป็นสามคาเนาะ คือยังไม่อยากเก็บ นี่มันเป็นยังไงอะ double คือสามตู้ต่อกันปะอ๋อใช่หนึ่งแปดห้าอันนี้เป็นคลาสนี้นะ ขอดูก่อนนะแบบจะต้องตัดสินใจอะนะ เอออันนี้ดีกว่าหนึ่งสองสามอะชื่อเรียบร้อยนะฮะ ก็คือ สิบสองนาทีสี่ stop อุ้ยมันให้มาสามสายเลยนะทุกคน งั้นเรามาที่สายแรกแล้วกันนะฮะ E S S What the อะไรเนี่ยทุกท่าน โอ้วิแต่แต่สายนี้ถูกนะ แล้วเรามาที่สายแรก งั้นคลิปนี้ Stepford Central ไป Airport Terminal E ก็คือ Stepford Depot ใช่ไหม ใช่ทำไมมันแค่นิดเดียวเองอ่ะคิดถูกคิดผิดซื้อ Airlink มาฮะ มาเริ่มกันเลยนะ สักครู่สักครู่ว้าวสวัสดี ทุกท่าน มาฮะ นี้เราไม่เคยมารางนี้เลยเนาะ ใช่ ก็นี่มันสาย Airlink ไปเลยครับมาดูมันห้องโดยสารดูแคบจังเนาะดูแคบจังเลย เปิดเสียงสักหน่อยโอ้สุดยอดเลย ว้าวนะฮะ First class ฟังเสียง ทำไมอันนี้ ทำไมน้ำมันวิ่งเร็วกว่าเรา เงี้ยว เสียง แค่โพด We will surely lighting yet.
We will shortly be arriving at Stepford Central.
อุ้ยทำไมตรงนี้ล่าง โอ้ทุกคนเบรกเบรก เบรก
This train terminates here.
twenty-six,
เนี่ยไอ้
Stepford
All change, please.
รถไฟมันเลย
service to Stepford Victoria.
ตอนนั้นน่ะที่เราจะเก็บซื้อ
Calling at
Airlink อ่ะ
City Hospital,
เราใช้สาย Stepford Central ไปโมเกิลทาวน์
Financial Quarter, and Stepford Victoria.
โดยที่ เราออกจาก Stepford Depot มาที่
This train has four coaches. The train now approaching platform fourteen
Stepford Central แบบบ่อยมาก ประมาณสิบครั้งได้นะฮะ
terminates here.
ถึงเราจะได้สายนี้มานะครับ <laughs>
This is Stepford Central.
เป็นเพลง
This train terminates here.
ประตูไม่ เปิดอ่ะทุกคนอะไรอ่ะ
All change, please. Thank you for travelling with us today.
โอ้ ประตูรถไฟไม่เปิดให้ อะไรเนี่ย โอ้
Platform fourteen for the fifteen twenty-nine Airlink service to Airport Terminal two.
เนี่ยประตูมันไม่เปิดอ่ะทุก คน
Calling at Stepford Airport Central,
No way โอ้ โห
Airport Terminal one, and Airport Terminal two.
อ๋อมัน เป็น
This train has four coaches.
มันเป็นแค่นี้นี่
First class is located at the rear of this train.
โอ้ มีโมเกิลทาวน์ด้วยเหรอเนี่ย อู้ ว้าว วู อย่างนี้ด้วย สุดยอดเลยทุกคน อันนี้เราไปเส้นไหนอะไป Terminal ทู แล้วก็วนกลับมา ปึ๊บ โอเค อ๋อ อ้าว ไม่เอาจอด Airport ไป Airport Central เลยเหรอ โอ้โห เรียกว่า สุดยอด เนี่ยประตูมันไม่เปิดให้ ไปครับ เจ็ดไมล์ โอ้โห นอนได้เลย โอ้ นอนได้เลยอ่ะ
Welcome on board this Airlink service to Airport Terminal two. The next station is Stepford Airport Central.
สุดยอดเลย ไกลเลยอะ นอนได้เลยอะทุกคน ไกลมาก เราจะวิ่งสายที่สองนับจากข้างบนนะครับ สายที่สองนับจากข้างบนเนาะ ใช่ นอนไม่ได้ มันมันจะชอบขึ้นเตือนแบบนี้แหละ เราก็จะนอนไม่ได้ <laughs> ไกลมากเลยนะ ไกลใกล้ไกลเหมือนนี่เลยป่ะ อะไรนะ Express อะเออ ประมาณนั้นเลยแหละ ก็คือแบบ
Now approaching
แต้มคือแบบ
platform five does not stop here.
มันจะได้เท่า ไหร่ ถ้าได้ห้า นี่ตบเลยนะ
Please stand back from the platform edge.
เออ ได้ห้านี่คือแบบ อยากจะนี่มากเลย อันนี้คือเราไม่รู้เหมือนกันนะ คือเราก็ยังไม่ เพื่อนเราก็ยังเราเราก็ไม่ได้นั่งของเพื่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ดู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  ไปวิ่งต่อ นอน ค่อนข้างไกลมาก มันเป็น มันเชิง Airlink Airport Link เออ มันสายสนามบินจริงๆ มันเป็น มันเป็นสายสนามบิน ใช่ไหม ใช่ มันเป็นสายสนามบิน เสียงลมคือแบบ อืม
Platform six
บีบแดงหน่อย
does not stop here. Please stand back from the platform edge.
แค่โทษ นั่งสีแค่โทษ มาโม แม่โม แม่โม ไกลมาก ไกลมากเลยทุกคน มันมันไกลอย่างนี้ ชึบ ไกลมากมากค่ะ ทั้งหมดคือ Airport Central เอ๋ ทำไมเราไม่เคยมา ปกติถ้ามา connect ได้ก็ไปฝั่งนู้น คือมันต้องไปดู map ใหญ่ของไอ้ตรง Stepford Central อ่ะ อืม ต้องไปดู map ของ Stepford Central นะครับ โห ใช้เวลา แปดนาทีแน่ การที่จะไป Airport Central จาก นะครับ สักครู่นะ โอเค Please stand back from platform edge.
The train now approaching platform three does not stop here.
What is
Please stand back from the platform edge.
Ellesmere Junction? อ๋อนี่ โหทุกคน ไกลมาก อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเราทำอะไรอยู่ เอ้ยตรงนี้
Train now approaching platform four
ตรงนี้คือสถานีอะไรอะ
does not stop here. Please stand back from the platform edge.
สถานี อะไรเนี่ย จำไม่ได้ เราอยู่สถานีอะไรเนี่ย แต่แต่แต่ไม่ถึงโมกันทาวน์แน่นอน แบเรลลี่ปะแบเรลลี่แบเรล มอร์แกนทาวน์มอร์แกนทาวน์ อ้าวตรงไปเป็น Airport Central หรอเนี่ย ว้าว อันนี้อยู่ Shuttle in Scope ประตูบางประตูจะปิด ปิดก่อน อืมประตูจะไม่เปิดนะ นี่ เบาะสีส้มเลยทีเดียว ไกลมาก ไกลจริง อันนี้เราไปกลับเลยนะ อันนี้ไปกลับเลย เออไม่เอาแค่ฝั่งเดียวไม่งั้นเราจะไม่มีคลิปลง สุดยอดเลย อันนี้สถานต่อไปก็ Morgantown ใช่ต่อไปเป็น Morgan Morgantown แล้วนะฮะเป็น Morgantown District Terminus here เนี่ยนี่ Morgan Morgantown Morgantown แล้ว สถานี Morgantown Morgantown Station นี่ เนี่ย Morgantown
The train now approaching platform three does not stop here. Please stand back from the platform edge.
does not. บายบาย Morgantown ต่อไป Airport Central นี่ไง ไม่คุ้นเลยเอ้ยอ๋อ ตรงนี้นี่เอง เอีย เอ๋ โอ้ตรงนี้นี่เอง โอ้ อู้ อาจจะเห็นแบบไกลๆนี่นี่นี่โอ้ตรงนี้ไปเลตันเลตันไอลินบายเดอะซี โอ้สุดยอดเลย ว้าว สุดยอดเลย ตาตื่นใจแปลกๆ โค้งอัดชืบ เออ เมื่อกี้เป็นสถานี Airport Parkway เป็นลานจอดรถถึงสถานี
We will shortly be arriving at Stepford Airport Central.
ถึงสถานีแล้ว
thirty-seven. Airlink service to Airport Terminal two. Calling at Airport Terminal one and Airport Terminal two. This train has four coaches. First class is located at the rear of this train.
First class ทุกคน First class นี่
This is Stepford Airport Central.
Stepford Airport Central จะไปทางไหน ติ๊กตัก ติ๊กตัก ไปทางซ้าย เออ ไปฮะ
Welcome on board this Airlink service to Airport Terminal two.
อ๋อนี่มันแยก ซ้ายขวาแล้วทุกคน
The next station is Airport Terminal one.
อืม จะมองข้างบน
We will shortly be arriving at Airport Terminal one.
อุโมงค์
thirty-eight. Airlink service to Airport Terminal two.
นี่คือ one way
Calling at Airport Terminal two only. This train has four coaches.
Airport Terminal two
First class is located at the rear of this train.
เอ้า จอดเลย จบเลย เลย เลย เฉยเลย
This is Airport Terminal one.
ทำไมดูรถสูงกว่าชานชาลา ใครออกแบบ ออกแบบไม่ดีเลย เออ ออกแบบไม่ดีเลย แบบไม่ดีเลย เอ้ย เอียอ่ะฮะ สถานีต่อไป อุ้ย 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 ไปแล้วฮะบวกห้าคะแนน อีหยังวะสายนี้ไม่ คุ้มยอดเลยทุกคน
Welcome on board this Airlink service to Airport Terminal two.
ไม่ คุ้มเลย จริงๆ
The next station is Airport Terminal two.
จริงๆไม่ คุ้มเลยครับ อืมไม่คุ้มเลยไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มอย่างมากเลย นะคะพี่น้อง เออไม่คุ้มมากเลย นี่คือโค้งไป โค้งไปไหนเนี่ย ว้าว อิว โค้งไปไหนโค้งไปเที่ยว Lady เอ้ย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 มีการขึ้นภูเขาอ่ะไม่ใช่ขึ้นเนินขึ้นเนินไม่ใช่ขึ้น อุ้ยมีการขึ้นเนิน มีทางขึ้นน่ะเหรอ เออแล้วฝั่งนู้นถ้าฝั่งนู้นไม่มีทางลงนี่แปลกนะ เออเดี๋ยว ถ้าอยากรู้นะว่ามีหรือไม่มีไปดูคลิปต่อไปได้นะครับผม สุดยอดเลย อันนี้ไงทางลงตรงนี้คืออะไรอ่ะ อะไรวะ อย่างกันเนี่ยเนี่ย ดูคลิปนี้ไป <laughs> หรือดูคลิป
We will shortly be arriving at Airport Terminal two.
ต่อไปก็มี ทุกคน
Train now approaching platform one
This train terminates here.
terminates here. This train is the service from Stepford Central.
All change, please.
อุ้ยก็อุ้ยอุ้ยข้างๆเป็นอะไร เป็นที่จอดเหมือนกัน เออนี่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 ตรงนี้ตรงนี้แพลตฟอร์มสามแพลตฟอร์มสาม สามขบวนไม่ใช่แพลตฟอร์มสาม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กัน ด้วยนะ
This is Airport Terminal two.
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละสวัสดีครับสำหรับ คลิปต่อไปจะไม่มีเสียง
This train terminates here.
เราพูดนะฮะ บ๊ายบาย
All change, please. Thank you for travelling with us today.
ผิดอัน